ดีเจลูก ไหนอะช่วยพ่อทำงานหน่อยเร็ว
โอ๊ยพ่อผมอายอ่ะผมไม่อยากมีพ่อเป็นช่างหรอกไม่รู้อ่ะผมไม่ทำหรอก
เฮ้ย เรามันคนจน มันก็ต้องทำอย่างนี้แหละไม่งั้นไม่มีกินแต่เจ้าลูกชายของเรานะสิ ไม่อยากที่จะทำงานอย่างนี้ปิดเทอมแต่ทิ้งอยู่บ้านคนเดียวก็ไม่ได้พาไปเรียนรู้เรื่องงานนี่แหละจะได้รู้ว่าการทำงานเนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท
พ่อพาเรามาก่อสร้าง ปิดเทอมทั้งที ทั้งที่คนอื่นได้ไปเที่ยวได้ไปเล่นเกมได้ไปกินนู่นกินนี่กินนั่นแต่เราก็ต้องมาทำงานก่อสร้าง
ดีเจลูก ไหนอะ ช่วยพ่อทำงานหน่อยเร็ว
ครับผมไม่อยากทำอ่ะทำไมต้องทำด้วยที่คนอื่นปิดเทอมคนอื่นเขาได้ไปเที่ยวเลย
ก็นั่นมันคนอื่นไงลูกเราก็ต้องมาทำงาน ไม่ทำงานเราจะมีอะไรกินหรือลูก มาเร็วมาช่วยพ่อทำหน่อยไหม
โอ๊ยพ่อผมอายอ่ะผมไม่อยากมีพ่อเป็นช่างหรอกไม่รู้อ่ะผมไม่ทำหรอก
เฮ้ย เนี่ยแหละนะ เราผิดเองที่ไม่สอนลูกให้ดีเห็นช้างขี้ก็จะขี้ตามช้างเห็นคนอื่นเขามั่งมีก็อยากจะมีตามแต่ไม่ได้ดูตัวเองเลย ฉันจะทำยังไงกับลูกฉันดีเนี่ย
พ่อให้เรามาทำงานอยู่ได้
อ้าว เป็นอะไรมาหรือเปล่าหนูเนี่ย ดูสิทำหน้า
ก็
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูก
พ่อผมนะสิให้ผมไปทำงานอยู่ได้แทนที่ผมจะได้เหมือนเพื่อนผมที่เพื่อนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นน่ะ
นี่หนูเป็นคนงานก่อสร้างที่มาทำบ้านให้น้าเหรอลูก
ใช่ครับ
เนี่ยหนูรู้ไหมหนูจงภูมิใจในตัวของพ่อหนูนะลูก พ่อน่ะทำงานสุจริตอย่าไปโมโหพ่อเลยนะลูกนะอย่าไปว่าพ่อเขาอย่างนั้นด้วย
ครับ
จงมองพ่อพ่อหนูเป็นคนดีนะรู้ไหม
ครับ
เนี่ยนี่ พาหนูมาทำงานหนูก็ได้มีความรู้มีประสบการณ์ลูก จงภูมิใจในตัวเองด้วยเมื่อเราอายุเท่านี้อ่ะเพื่อนคนอื่นก็ไปเที่ยววิ่งเล่น
ครับ
หนูมาช่วยทำงานพ่อลูกสมควรภูมิใจตัวเองนะ
ครับ
สมควรภูมิใจในตัวของพ่อของหนูด้วย
ขอบคุณครับที่ช่วยเตือนสติผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นเด็กดีนะหนูนะลูกนะ
ครับ
เด็กดีจริงๆเลยรู้จักทำงานใช่พ่อ
พ่อครับ ผมขอโทษที่ไม่ช่วยพ่อทำงานนะครับ มาเดี๋ยวผมช่วย
ดีแล้วล่ะลูกที่คิดได้จำไว้นะว่าเราไม่มีเราก็ต้องขยันแล้วก็ต่อยอดให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราจะอยากใช้ชีวิตสบายเหมือนคนอื่นทั้งที่เรายังมีไม่เท่าคนอื่นเนี่ยเราจะลำบากอ่ะ หยิบกระดาษทรายแล้วไปขัดตรงนั้นลูกไป
ครับ หยิบแล้วก็ไปขัด ดูขัดยังไงเนี่ย แต่ขัดไปก่อน
ดูก็รู้ว่าขัดไม่เป็นเนี่ย เออ
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในchannel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย